สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช่นเคยกับสาระดีๆนำมาฝากกันเป็นประจำครับทุกท่านอยู่กับผมกิติเหล็กชัยรับหน้าที่รายงานข่าวนำเสนอข่าวดังต่อไปนี้นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีประชุมคณะผู้บริหารเทศบาลหัวหน้าส่วนราชการคณะผู้อำนวยการสถานศึกษาที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกสัปดาห์เพื่อร่วมหารือในการติดตามโครงการต่างๆที่เทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินการอยู่และในระหว่างการดำเนินงานรวมทั้งโครงการต่างๆที่ได้วางแผนไว้ทั้งนี้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีครับ ที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองลพบุรีนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีประชุมคณะผู้บริหารประจำทุกสัปดาห์โดยมีนายสมชัยอินปุระรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีนายอนุสรณ์อัศวสงครามรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายสันทนะบัวชาติรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทุกหน่วยงานในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีซึ่งนำโดยนางสาวมยุราสุทธิพิบูลรักษาราชการปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี คณะผู้อำนวยการสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีทั้งห้าโรงเรียนและหนึ่งศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โดยการประชุมได้มีการจัดให้ประชุมในทุกสัปดาห์เพื่อร่วมหารือในการติดตามโครงการต่างๆที่เทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินการอยู่และในระหว่างการดำเนินงานรวมทั้งโครงการต่างๆที่ได้วางแผนไว้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี โดยได้มีการประชุมตามระเบียบวาระการประชุมที่หน่วยงานต่างๆในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีที่ต้องการนำเสนอให้กับผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรีได้รับทราบ โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับโครงการต่างๆที่เทศบาลเมืองลพบุรีดำเนินการอยู่ให้ดูแลควบคุมการดำเนินงานอย่างใกล้ชิดเพื่อให้โครงการต่างๆตรงตามแบบที่เทศบาลเมืองลพบุรีกำหนด พร้อมกล่าวถึงการร่วมมือกับทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชในการปฏิบัติการควบคุมประชากรลิง โดยปฏิบัติการจับลิงตึกที่สร้างความเดือดร้อนแก่ประชาชนซึ่งได้ดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามารถดำเนินการจับลิงได้ตามเป้าหมาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ตัวเข้ามาสู่ในระบบ โดยทำประวัติตรวจโรคทำหมันและปล่อยเข้าไปควบคุมในกรงลิงณสถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรีตำบลโพเก้าต้นอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรี ซึ่งภายในมีสิ่งอำนวยความสะดวกอาหาร และที่ทำให้ลิงมีความเป็นอยู่อย่างมีความสุข แต่ที่ต้องปิดโครงการชั่วคราวเนื่องจากกรงลิงที่ควบคุมประชากรลิงมีพื้นที่จำกัด ไม่เพียงพอที่จะรองรับลิงที่ยังเหลืออยู่ในเขตพื้นที่เศรษฐกิจได้ ในช่วงที่รอการดำเนินการต่อกรงลิงสำรองนั้น จะดำเนินการในเรื่องของการทำความสะอาดในตัวเมืองลพบุรี ทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนทั่วไป นักท่องเที่ยวที่จะมาเยือนจังหวัดลพบุรี ขณะที่ในระยะยาวก็จะเชิญประชาชนในเขตเมือง ร่วมประชุม ที่จะดำเนินการปรับปรุงทำความสะอาดทาสีบ้านเรือนประชาชน ในส่วนของความคืบหน้าในการจัดสร้างกรงลิงสำรองขนาด แปดคูณสิบหก เมตร สูง หก เมตร จำนวน สาม กรง ซึ่งอยู่ระหว่างเตรียมการประกอบชิ้นส่วนในแต่ละด้าน อยู่ภายในแผนกงานเครื่องจักรกลสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรี โดยได้มีเจ้าหน้าที่กองช่างเทศบาลเมืองลพบุรี และคณาจารย์แผนกช่างกลโรงงาน วิทยาลัยเทคนิคลพบุรี กำลังเร่งต่อประกอบแผงกรงในแต่ละด้าน โดยทำงานกันแบบไม่มีวันหยุด ขณะนี้มีความคืบหน้าไปแล้วกว่าร้อยละสามสิบ ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาดำเนินการประมาณ สอง สัปดาห์ ซึ่งปัจจุบันนี้พบว่ามีเจ้าของห้างร้านต่างๆกลับเข้ามาเปิดร้านทำความสะอาด เตรียม ทาสีและเตรียมที่จะเปิดร้านกันแล้ว โดยเชื่อว่าหลังจบโครงการนี้เศรษฐกิจลพบุรีจะกลับมาดีเหมือนเดิม โดยขอให้หัวหน้าส่วนราชการในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีได้แจ้งหรือทำความเข้าใจแก่ประชาชนได้รับทราบ จากนั้นหน่วยงานต่างๆในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีได้รายงานผลการปฏิบัติงานในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา เพื่อให้คณะผู้บริหารได้รับทราบครับ ท่านผู้ชมครับ และข่าวต่อไปในวันนี้ครับ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี สั่งเจ้าหน้าที่งานรักษาความสงบเรียบร้อย และมั่นคงของเทศบาลเมืองลพบุรี ดำเนินการทาสีตีเส้นจราจรฟุตบาท ทาสีบังคับขอบทางขาว แดง บนทางเดินเท้าเส้นทางจราจร โดยรอบพระนารายณ์ราชนิเวศ ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย แก่ผู้ใช้รถใช้ถนน สามารถสังเกตเห็นบริเวณห้ามจอดรถได้อย่างชัดเจน และสามารถปฏิบัติตามกฎจราจรได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยครับ นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่งานรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคง เทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินการทาสีตีเส้นจราจรขอบฟุตบาท ทาสีบังคับขอบทางขาวแดง บนขอบทางเดินเท้าเส้นทางจราจรโดยรอบพระนารายณ์ราชนิเวศน์ ตำบลท่าหิน อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี เพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย ผู้ใช้รถใช้ถนนสามารถสังเกตเห็นบริเวณ พื้นที่ห้ามจอดรถได้อย่างชัดเจน และปฏิบัติตามกฎจราจรได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย รวมทั้งยังเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่สวยงาม ให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนจังหวัดลพบุรี หลังจากมีการสำรวจแล้ว พบว่าบริเวณดังกล่าวมีสีซีดจางลง ทางนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีจึงสั่งการให้เจ้าหน้าที่เข้าดำเนินการแก้ไขปรับปรุงในทันที พร้อมให้เจ้าหน้าที่สำรวจในพื้นที่ต่างๆ ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีว่าบริเวณไหน ทางแยกไหน เส้นขอบฟุตบาทไหนที่มีเส้นจราจรซีดจาง แก้ไขทันที เพื่อปรับปรุงจุดเสี่ยงในด้านการจราจร โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวว่า ได้ให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องออกสำรวจเส้นจราจร เส้นขอบฟุตบาทไหน และทางม้าลาย ถนนทุกจุดภายในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีว่ามีจุดไหนเสื่อมสภาพ เลือนลาง ซึ่งอาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย และต้องดำเนินการ ตีเส้นจราจรใหม่ รวมทั้งม้าลาย เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนในพื้นที่ รวมทั้งนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองลพบุรี อีกทั้ง จะดำเนินการปรับปรุงป้ายจราจร และป้ายบอกทาง ภายในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีอีกด้วย และจะดำเนินการทาสีทางม้าลายทุกจุดในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งมีหลายจุดเพื่อสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ซึ่งได้ตรวจสอบพบว่าทางม้าลายของถนนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีจำนวนมาก มีเส้นเครื่องหมายจราจรที่เลอะเลือน มองไม่เด่นชัดและไม่ชัดเจน ซึ่งอาจจะทำให้ประชาชนผู้ขับขี่ยานพาหนะ รวมถึงคนเดินเท้าไม่ได้รับความสะดวก และอาจเกิดอันตรายได้ โดยเฉพาะจุดเสี่ยงบริเวณสี่แยก หน้าสถานศึกษาซึ่งเป็นจุดสำคัญที่มีคนเดินข้ามถนนไปมาจำนวนมาก โดยได้เริ่มที่บริเวณโดยรอบพระนารายณ์ราชนิเวศก่อน จากนั้นก็จะทยอยปรับปรุงไปตามจุดต่างๆรอบเมืองลพบุรี เพื่ออำนวยความสะดวกและสร้างความปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สินของประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนน และคนเดินเท้า ท่านผู้ชมครับ และข่าวต่อไปในวันนี้ครับ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีสั่งเจ้าหน้าที่งานสวน เทศบาลเมืองลพบุรี เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุข และสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี ออกดำเนินการตัดหญ้าที่ขึ้นบริเวณฟุตบาทรวมทั้งเก็บขยะถนนนารายณ์มหาราช ทั้งขาเข้าขาออกเพื่อให้เกิดความสวยงามครับ นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้สั่งการเจ้าหน้าที่งานสวนสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรีเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีดำเนินการตัดหญ้าที่ขึ้นบนฟุตบาทรวมทั้งเก็บขยะถนนนารายณ์มหาราชทั้งขาเข้าและขาออกเพื่อให้เกิดความสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยซึ่งโดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้เน้นย้ำความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยในพื้นที่โดยสั่งการให้เจ้าหน้าที่งานสวนสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรีเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีออกตัดแต่งกิ่งไม้ตัดหญ้าปรับภูมิทัศน์บริเวณฟุตบาทถนนนารายณ์มหาราชทั้งขาเข้าและขาออกเพื่อความสวยงามทั้งนี้นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้กำหนดวิสัยทัศน์ ลพบุรีเมืองสะอาดน่าอยู่ประชาชนมีความรู้คู่คุณธรรม ซึ่งต้องดำเนินการให้บรรลุวัตถุประสงค์และยังเป็นหนึ่งในภารกิจภายใต้นโยบายการบริหารงานของนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีซึ่งเป็นนโยบายเร่งด่วนที่ได้แถลงต่อสภาเทศบาลเมืองลพบุรีคือการรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง โดยได้บูรณาการร่วมกับคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี คณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรีออกสำรวจพื้นที่ที่รับผิดชอบว่าถนนเส้นไหนที่มีหญ้าขยะมูลฝอยที่เป็นเหตุให้ไม่สวยงามไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยให้แจ้งเข้ามาที่เทศบาลเมืองลพบุรีเพื่อเทศบาลเมืองลพบุรีจะส่งเจ้าหน้าที่งานสวนสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรีเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีเข้าไปดำเนินการในทันทีเพื่อให้ถนนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีทุกเส้นทางมีความสะอาดสวยงามเพื่อให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดีสำหรับผู้ที่สัญจรไปมาครับ ท่านผู้ชมครับและข่าวสุดท้ายนำมาฝากกันในวันนี้ครับเทศบาลเมืองลพบุรีดำเนินการปรับปรุงผิวจราจรปูแอสฟัลติกคอนกรีตบริเวณถนนโกษาปาน ตั้งแต่ต้นซอยถึงท้ายซอยพร้อมด้วยการทาสีตีเส้นจราจรใหม่เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ในการใช้รถใช้ถนนหลังจากที่ไม่ได้มีการปรับปรุงมานานครับ โดยผู้สื่อข่าวรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าได้ลงพื้นที่ ติดตามการดำเนินโครงการปรับปรุง ผิวจราจร ปูแอสฟัลติกคอนกรีต ถนนโกษาปานตั้งแต่ต้นซอยถึงท้ายซอย พร้อมด้วยทาสีเส้นจราจรใหม่ ซึ่งการดำเนินการโครงการครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายของคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ที่เล็งเห็นว่าถนนเส้นดังกล่าวไม่ได้มีการปรับปรุงมานาน และบางช่วงเป็นหลุมเป็นบ่อ อาจเป็นอันตรายแก่ผู้ใช้รถใช้ถนน จึงได้ขออนุมัติจากสภาเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อดำเนินการปรับปรุงผิวจราจรปูแอสฟัลติกคอนกรีต ถนนโกษาปานตั้งแต่ต้นซอยถึงท้ายซอย พร้อมด้วยทาสีเส้นจราจรใหม่ ซึ่งสภาเทศบาลเมืองลพบุรีก็ได้เห็นชอบในโครงการดังกล่าว และอนุมัติให้มีการก่อสร้างปรับปรุง ดังกล่าว โดยดำเนินการประกอบด้วย การรื้อผิวถนนเก่า และปูผิวจราจรปูแอสฟัลติกคอนกรีตใหม่ และตีเส้นจราจรด้วยสีเทอร์โมพลาสติกใหม่ ซึ่งดำเนินการไปแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ทั้งนี้นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้วางนโยบาย การพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐานโดยมุ่งเน้นการพัฒนาปัจจัยพื้นฐานต่างๆ สู่การเป็นเมืองน่าอยู่และปลอดภัยอย่างยั่งยืน โดยมีแนวทางการดำเนินนโยบายเช่น สานต่อโครงการก่อสร้างถนนที่ดำเนินการไว้แล้ว เพิ่มเส้นทางคมนาคมขนส่งตามแผนผัง ระบบคมนาคมขนส่งที่กำหนดไว้ในผังเมืองรวม เพื่อความสะดวกของประชาชนในการสัญจร และรองรับการขยายของตัวเมือง และการปรับปรุงบำรุงผิว รักษาถนนและทางระบายน้ำภายในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีให้ได้มาตรฐาน ติดตั้งปรับปรุงบำรุงรักษาระบบไฟฟ้าสาธารณะ ให้ครอบคลุมพื้นที่ในเขตเทศบาล ส่งเสริมสนับสนุนและร่วมดำเนินการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้มีการนำสายไฟฟ้าลงใต้ดิน ในถนนสายสำคัญในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งส่งเสริมสนับสนุนและร่วมดำเนินการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มีการเปลี่ยนโคมไฟฟ้าสาธารณะ ในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองลพบุรีให้เป็นหลอดไฟฟ้า แอล อี ดี หรือระบบพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อประหยัดพลังงาน เพิ่มความสว่าง เพื่อความปลอดภัยแก่ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเป็นต้น ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นำไปสู่การเป็นเมืองที่น่าอยู่ปลอดภัยอย่างยั่งยืนครับ ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือข่าวสารต่างๆที่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรเลิศกรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาสำหรับวันนี้ผมกิติเหล็กชัยและทีมข่าว สวัสดีครับ